ไปรับจ้างเพิ่น
โอ
ก็ลางเทื่อเอาข้าวลางเทื่อก็เอาเงิน
้ โดย โอ้ <laughs>
ฮักเบิดแล้วเฮือนก็สิล่มทับหัวแหละ
โดย
อยู่ไปซื่อ
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเท่ Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเท่มานี่เนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวเท่ก็อยู่ที่บ้านคอนแต้พี่น้องเอ้ย ก็คือมาหาทางเอื้อยผู้หนึ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีคนแนะนำมาว่าซะให้มาถ่ายเพิ่นแหน่ว่าซะเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็บรรยากาศก็ฝนตกพี่น้องเอ้ยก็ บ่ได้ลงคลิปแต่เช้าพู้นพี่น้องเนื่องจากว่าออกจากบ้านจากเรือนบ่ได้เนาะท่านผู้ชม แต่มื้อนี้บ่าวเท่ก็ได้ถือโอกาสมาหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเพิ่นว่า ทางครอบครัวนี่ก็ทุกข์ยากลำบากว่าซะ บ่าวเท่ก็สิเข้ามาหาเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยและพี่น้องเอ้ย ผู้เห็นเพิ่นอยู่เรือนบ่เดี๋ยวสิเข้าไปหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นี่บ่พี่น้องเอ้ย จะว่าถ่ายเรือนผิดไปจักเนาะ ขออนุญาตขึ้นทางเรือนมาก่อนพี่น้อง สบายดีเอ้ย
สบายดีสบายดี
โดย สบายดีจังล่ะ
ดีล่ะ
<laughs> ได้ยิ้มปลอยแท้อันนี้ <laughs> ชื่อหยังกันน่ะ
บอกเพิ่นนะแม่
ชื่อหยัง
ชื่อซาแบมใช่ไหม
สะแบม <laughs> ผู้นี้เด้ซะ
นี่ท้าวสงกรานต์
สงกรานต์โอ้เอื้อยเด้
ข้อยชื่อนางฮวา
นางหัว โดยเนาะชื่อหัวพี่น้องเอ้ย ก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะท่านผู้ชม <laughs> หากก็มาครั้งแรก อยู่กันจักคนนี่เอื้อย
สามคน
สามคนเอ้าบ่ได้มีผัวบ่
มีอยู่เพิ่นเมือบ้าน
โอ้เพิ่นไปหยังอะนะ
เพิ่นเมื่อ จักเมื่อยังเมื่อแก่ผุ่นแก่พลอยจัก
เก็บผลเก็บพลอย
เมื่อเฮ็ดนานำเอื้อยน้องนะ
โอ้โดยเอ้าว่าอันเฮ็ดนาตัวเองบ่ได้มีไร่มีนาบ่ซะ
บ่มีก็
บ่มี
มีก็ส่ำบ่มีหั้นแหละบ่มีฮอดรถรางพาหนะก็บ่มี
โอ้ โดย ก็คือมาเฮ็ดนำเพิ่นก็แบบ เพิ่นเอาข้าวให้บัดนี้บ่
โดย
โอ้โดย แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เคยมีคนเข้ามาถ่ายอยู่บ่นี่
เข้ามาแต่ดนแล้วแต่พู้นแหละแต่ปีแต่เฮิงพู้นแหละ
โดย
เลย
แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบางทีเข้ามาครั้งแรกพี่น้องเอ้ย แบบอันข้าวน้ำเด้ซะเอื้อย
ก็บ่กุ้มกินข้าวน้ำก็ได้
บ่กุ้มกิน
อึดอยาก
แบบซื้อบ่แต่ละปี
ก็ซื้อแหน่ลางเทื่อฮอดยามนาก็ไปรับจ้างเพิ่น
โอ
ก็ลางเทื่อเอาข้าวลางเทื่อก็เอาเงิน
้ โดย นั่นแหละพี่น้องเนาะ
ไปหาลูกก้ารับจ้างเพิ่นลางเทื่อก็ดำนาก็เพิ่นเอาข้าวให้
อ๋อโดย เพิ่นเมื่อแต่หึงแล้วบ่เมื่อแต่เช้าพุ
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อเฮ็ดนำพี่น้องบ่พุ่นน่ะ
แม่นนำปู่นำย่าเพิ่น
ปู่นำย่า
มันบ่มีรถมีรางทางพี่ก็อาศัยมาเฮ็ดนำเพิ่น
โดย อ๋อ พี่น้องเนาะ
พอได้กิน
โดย ก็จักเพิ่นสิให้เท่าใดแหล้วเนาะ
แม่
<laughs> เฮ็ดนำเพิ่น
ให้เท่าใดก็กินเพิ่นให้
โดยก็ใช้เหือใช้แรงนี่แหละช่วยเพิ่นเนาะ
โดย
โดยอันบ่ได้ใช้เงินก็ใช้เหือใช้แรงเราแหละพี่น้องเอ้ย ช่วยเพิ่นไถไร่ไถนาแหละเนาะ
โดย
ทางเอื้อยนี่ซะบ่ได้เมือนำเพิ่นบ่
เมื่อคือการลางเทื่อก็
แต่ว่ายังบ่ได้เมือ
แม่น
โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เดี๋ยวนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย <laughs> สิเข้ายามไร่ยามนาแล้วแหละ อีกเดือนนี้เดือนหน้าไปจักเนาะเอื้อย
โดย
เดือนหน้านี่ก็หว่านข้าวหว่านมุ้งเดือนนี้แหละเนาะ
โดยหว่านผู้หว่านก็หว่าน
โดย ทางพี่มีคนหว่านแล้วบ่ทางนี้
กำลังอยู่เขากำลังไถหุด
โดย เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเนาะบรรยากาศแต่ละมื้อได้ซื้อเอื้อยไปใช้ค่ะ
ลางเทื่อก็ไปแหย่มดแดงเทื่อ
ยังบ่แดง
โดย
มันยังบ่ได้ไปบ่
ฝนตกสองมื้อแล้วบ่ได้ไป
<laughs> โอ้ได้อยู่ที่เป็นไงกะ
ได้อยู่มื้อละ20-30นี่แหละพอได้ซื้อขนมให้ลูก
โดยเฮ็ดหมกขายบ่ ห่อขายบ่
แม่น มกละ10,000ลางเทื่อก็
โดย
เลาะขายทางบ้านนี่แหละเพิ่นซื้อ
อ๋อพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินแหล้วเนาะ
แม่น
พริกเกลือแป้งนัว
ซื้อมีแต่แนวซื้อมีแต่แนวแพงๆ
แม่น พี่น้องเรือนเพิ่นก็ได้ <laughs> ฝนตกบ่ได้รั่วบ่เรือนนี่
หัวกันสังกะสีก็เลิก
<laughs> บ่ อ่า ก็คือนั่นแหละพี่น้องถ้าเห็นเนาะ เรือนชานเพิ่น
เพื่อนก็สิล่มทับหัวแล้วแหละ
<laughs> แม่นเห็นซี่สะละแง่งไปทางอันหัวเรือนพู้น <laughs>
ลมมาแล้วก็พาลูก ไปหาส้นเพื่อนหมู่นะ
โดย เพราะว่าย้านเนาะ
ย่าน ลมแฮง
อยู่กันสามสี่คนบ่เอื้อย
โดยท้องพ่อเพิ่นนั่นแหละ
สี่คน ลูกเท่าสองคนนี่บ่
โดย
พี่น้องประตูประต่างก็บ่มีแล้วบ้านเอื้อย
บ่
<laughs> เอาเจ้ายังสะปิดฝนตกมันบ่เข้ามาเบิดบ่
บ่มีแนวปิด
เอา
พระนั่นแหละเข้าไปค่ะ
โดย นี่ก็ขึ้นครัวพี่น้อย <laughs> กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้วคือตำบักหุ่ง
โอ้ <laughs> เป็นตาแซ่บแท้ อ๋อมีหยังได้กินหยังกินนะ
ตำหู
ตำบักหุ่งอ๋อโห
เอิ้นเพิ่นกินข้าวได้ลูก
เอิ้นอันเพิ่นกินข้าวนำแหน่ดูหะ
กินข้าวเด้อ
<laughs> ตำบักหุ่ง <laughs> เป็นตาแซ่บอีหลีเนาะ
กินนี้ กินอย่างนี้
โธ่ บ่มีแนวอยู่แนวกิน
กินอย่างนี้
และพี่น้องเอ้ย อยู่กันสามคนสี่คน มีฟืนมีไฟอยู่บ่นี่เอื้อย
ต่อมาแต่เพิ่นเพิ่นนั่นเด้
เด้พี่น้องเพิ่นต่อมาเรือนหลังนั้นบ่
โดย
เอ้าเรือนหลังนั้นเรือนไผซะ
เพื่อนเอื้อน้องแล้ว
เอื้อยน้อง
โดย เสียค่าไฟหั้นเด้
เสียค่าไฟแบบต่อนำเพิ่นแล้วเจ้าเสียไปซี้บ่
โดย
โอ้ได้ตกเดือนเท่าใดอันนี้เสียค่าไฟ
ลางเทื่อก็20,000ลางเทื่อก็
20,000
25แพง
โดย ก็จำเป็นเนาะเพราะว่าเราอันต่อนำเพิ่นเดะซะเนาะ
โดย
ก็ปฏิเสธบ่ได้พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่อันนั้นก็
แม่น
เพิ่นบ่ให้ใช้นำ <laughs> น้ำในเดะ
แม่น น้ำในก็ไปขอหมู่ไปขอเอื้อยน้องพุ่นแหละ
อ๋อบ่ได้มีใดมีหยังบ่
บ่มี บ่
โอ้ โดย ขอหมู่ใช้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ใครแน่ฝนตกว่าหันโอ้ยฮ้อน
โดย
ไปหาขอแต่หมู่เฮือนละหาบสองหาบ
<laughs> โดย
พอได้ให้ลูกอาบ
มันก็บ่ไหวแหล้วเนาะ <laughs> ก็เสียค่าไฟช่วยเพิ่นนั่นแหละเนาะ
แม่น โดย
โดย โอ้อันนั้นก็ชานบ่ยังใช้ได้อยู่บ่ชานน่ะ
ใช้บ่ได้เลยหักไปแล้ว
ใช้บ่ได้ <laughs> เอาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยตะ โอ้ สะละแง่งอยู่ ลงไปหั้นพลาดลงไปหั้นบักพอแรงได้เนาะ
หักเบิดแล้วเฮือนก็สิล่มทับหัวแหละ
<laughs> โดย
อยู่ไปซื่อ
พี่น้องฝนก็สิตกอีกแล้วบัดนี้ มื้อใดนะได้มื้อนั้นฝนนั่นมื้อลมแรงๆน่ะบ่ได้เป็นหยังบ่
ลง
บ่
ไปอยู่ปบไปอยู่
ปบเลย
ไปเบิดแหละนำมื้อนี้ลมพัดแฮง
<laughs> โดยโดย
ถ้วยบ่วงกับจนพ้นเอื้อนเพิ่นจะได้เก็บเอา
โดย และพี่น้องเนาะชีวิต แบบเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ไปเฮ็ดนำเพิ่นว่าซะ
โอ้ย
อัน บ่มีรถมีรางเนาะ
บ่มี
โดย แบบจักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย ก็แล้วแต่เพิ่นสิให้ <laughs> ปกติก็ไปอันหาเฮ็ดนำมันคนแบบนี้บ่เอ่ย
โดย ไปหาซอยหมู่สิ
เพิ่นให้เท่าใดแต่เก่า
บางเทื่อก็ได้15ซอบเพิ่นให้ก็
15ซอบ ก็บ่อยากคุ้มปานใดแหล้วเนาะ
บ่ได้กุ้มนะ
แม่นข้าว15ซอบมาสีเป็นข้าวสารก็ได้น้อยเดียวพี่น้องเอ้ย
เอาอย่างนี้
<laughs>
แสบตาไป
เอาบ่ขนมฮะ เอาบ่ขนม เอาบ่
อันนี้เพิ่นเว้า
เดี๋ยวสิไปเอาขนมมาให้เด้อ เดี๋ยวไปเอาขนมมาให้มันก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้โอเคเนาะพี่น้องเนาะบางทีก็เอาขนมมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยทางอัน น้องน้อยเพิ่นแหละพี่น้อง โอ้ เอาอยู่บ่ เฮ็ดได้เอานะ
เห็นได้ไงลูก
เฮ็ดได้เอา
ถูกย้านะแม่
ถุงยาก่อนได้
ถูกย้างามๆขอบใจเด้อ
ถุงยาก่อน อ่ะ ปั่นกับอ้ายเด้อใช้อ้ายคือบ่นมมือใส่อ้ายนะ
อ้ายหนุ่มมือ
<laughs> ปั่นกัน
ไม่ได้เอายาก
โดย
โอ้ย
โอ้พี่น้อย
ขาดเนาะ นั่งดีบ่ลูกหล่ะนั่ง
<laughs> ยัง เคยกินอยู่บ่แบบนี้
บ่เคยกินแล้ว
บ่เคยบ่
เห็นดีลูกหล่ะ
<laughs> โดย บ่มีเงินซื้อบ่เอ้ย
มีเงินซื้อแต่ทองละพัน2,000
โดย พี่น้องเนาะ
เห็นดีๆแหละเห็นดีๆลูกหล่ะ
แซ่บบ่ล่ะ แบมแซ่บบ่
นั่งดีๆเฮ็ด
แซ่บบ่ <laughs>
บางวันนี้ตีนกันคือเหยียบกองแก้วบ่นี่ค่ะบาดมันละ
พี่น้อง ใช้ตีนเหยียบยังของแก้ว
ก็เป็น
อ้าถึกวึกอยู่นี่
เกิบกับบุมีหัดที่ใส่กันปัว
บ่มีบ่เกิบนะ
เกิบกับบุมี
ปะตีนเปล่าพี่น้องเอ้ย
นั่งนี้นั่งนี้เหรอ
<laughs> ญาติกันกินเลยเรื่องของเจ้านี่สองห่อนี่แกกินเลย
ไม่ยากอ่ะลูกหล่ะ
ตอนได้สาอันผัวจะมา
นั่นเธอกับมืออื่นเพิ่นได้ละมา
มื้ออื่น โดย ขออนุญาตส่องเบิ่งได้บ่เฮือนเจ้าข้างหลัง
ได้
ได้บ่
หลังเลิศ
เพิ่นเดี๋ยวขอส่องก่อนพี่น้องคือแบบ เป็นแบบเพิ่นปล่อยโล่งเลยพี่น้องเนาะ ขออนุญาตเด้อพี่น้องโอ้นี่ ป้านอนอยู่เจเดียวนั่นบ่นี่
มื้อนี้มันหัวมื้อนี้นอนบ่ได้
อันนี้เห็นไหม
หัว
เสากลางบ่ได้มีเด้เนาะเอ้ยเนาะ
บ่
แบบอันนี้เลยพี่น้องเอ้ย
นอนพุ่นแหละแจทั้งหน่วยพุ่นแหละ
โหอันแฟนเพิ่นนี่ก็ลุกปึ้งปิงอยู่ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย บ่อนอยู่บ่อนเซา บรรยากาศทางในเพิ่น <laughs> เดี๋ยวเราขออันเบิ่งเฮือนเจ้าข้างลุ่มก่อนเด้อ
โดย
เดี๋ยวว่าที่สิพาไปพี่น้องเลาะเบิ่งพี่น้องว่าเป็นจั่งใด เฮือนเพิ่น นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นมุมกว้าง คือมันเซได้พี่น้องอะเนาะอัน ทางนี้มันลงไปทางพี่พี่น้องเอ้ย ป้ารถก็มีหยังนี่คือมันนอนหนีไปเลยอยู่ <laughs> เรามีตีน <laughs> ตีนเหี้ย <laughs> รถขี้ห้างพี่น้อย นี่แหละเนาะท่านผู้ชม ให้เบิ่งมุมกว้างพี่น้องเอ้ย ก็คือว่ากระจาดตัวนี้นี่คือแบบ โยดเลยได้พี่น้อง ก็น่าสงสารพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาเบิ่งรอบๆเพื่อนพี่น้องเอ้ย แบบฝนตกนี่ก็คือแบบว่ารั่วแห้งเพิ่นว่าซะ เพิ่นนอนอยู่เจเดียวนี่พี่น้องก็คือบ่อนนี่แหละเนาะ แบบตอนนี้เพิ่นว่าบ่ได้เพิ่นว่ามันรั่วเพิ่นว่าซะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นทางซาน โอ้ เนาะ สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มันเป็นแบบห้องกระเจาะอยู่พี่น้อง มันดอกเบิดเลยเนาะ เว้าง่ายๆก็ได้ ทางอันไม้โครงสร้างก็ได้ เป็นแบบคือสิเฮิงอยู่พี่น้อง เฮือนนี่ก็ได้ <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็แวะมาเยี่ยมมายามเพิ่นพี่น้องเนาะ ครั้งแรกพี่น้องที่บ่าวเท่มา สิประมาณนี้ โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวเท่ก็สิขอตัวกลับก่อนบัดนี้เนาะ เดี๋ยวบัดไปบัดหน้าสิแวะมาเยี่ยมมายามเพิ่นใหม่ สบายดีเอื้อย
สบายดี
โดย สบายดีเด้อ มื้อหน้าสิมาเยี่ยมยามใหม่
โดย
<laughs> โดย โอเค เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่าวเท่ก็แวะเข้ามาเยี่ยมมายามเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อเนาะท่านผู้ชม ก็ได้เข้ามาหาเพิ่นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือที่เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนซานบ้านช่องเพิ่นก็ได้ บรรยากาศก็ฝนกำลังสิตกพี่น้อง ลมมาเลยเนาะ กำลังมาแฮงพี่น้องเอ้ย พายุเข้า บ่าวเท่ก็บ่ได้ไปไสพี่น้องมื้อเช้านี้ ก็เลยแล่นมาหาทางเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวเท่ก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวเท่คลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่าวเท่ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี